ได้ไหมครับสองตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้เต็มใบนะครับเดี๋ยวผมจะให้เต็มใบ ฮะมันเป็นน้ำโทรศัพท์เจ้าย่าย เพราะว่า อันนี้มันดังสุดแล้วโทรศัพท์ผมกระดังอยู่ดิเอาน้ำให้หน่อย เอาน้ำให้หน่อย ได้หลายใบใช่ไหมความเป็นไปได้ว่าหวยจะออก สามเจ็ดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเป็นไปได้ที่หวยจะออก สองสองเนี่ย ให้เจ็ดสิบ ให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความเป็นไปได้ถ้าพูดสองตัวเนี้ยความเป็นไปได้ของเลขสองตัวเนี้ยที่จะออกเป็นไปได้มากหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวใดตัวหนึ่ง เสียงดังประหลอดแตกว่าสั่นดังไหมดังมากเลยนะผมตะโกนด้วยนะตอนเนี้ยแล้วก็ไม่อยู่ในปากผมด้วยนะ อยากบูชาสีพึ่งทางไลน์เลยครับทางไลน์เลยกดคำว่าบูชาสีพึ่งแล้วมันจะขึ้นเลขที่บัญชีกับยอดโอนให้เลยแล้วก็โอนเลยนะไม่ต้องกดรัวๆนะครับในไลน์ สี่แพ็คร้อยได้แถมทูบด้วยได้ได้ลุ้นโชคได้ลุ้นโชคด้วยเอาไปจุดแล้วมาที่นี่นะเข้าใจบ่โบเตือนเลื่อนเลื่อนเจอว่าสั่น นะครับอ่ะ สำหรับงวดนี้ผมจะให้เต็มใบแต่อันนี้ให้ดูก่อนสำหรับคนที่ได้แล้วอ่ะ ก๊อกที่หนึ่ง ยังไม่เต็มนะเดี๋ยวผมจะเขียนให้สักครู่หนึ่ง <laughs> มันเป็นสีดำไง มันก็เลยชัด อ่ะต่อไปจะเป็นล่าง ต่อไปจะเป็นข้างล่างเลขท้ายสองตัว ก็คือใครซื้อบน lottery เนี่ยก็คือรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งเลยนะทุกคนอีกสี่ตัวก็คือสุ่มดวงเอา <laughs> อีกสองตัวสองตัวนี่ถ้าสมมติว่าอีกสี่ตัวมัน ห้าห้าหกเจ็ด สองศูนย์สองอย่างเงี้ย เราก็มาดู lottery เราว่าเฮ้ยเรามีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งนะ อันนี้เป็นผมเอื้อนว่าบนทุกคน อ้าวเมื่อยแขนโอเคอาจารย์ลูกไส้หนูบอกว่าจะได้เจอคนดังพรุ่งนี้วะสันโอ้ยดังที่บอก ต่อไปเป็นล่าง ข้างล่างเอาเดี๋ยวเอาสามตัวก่อน ข้างล่างอย่าเพิ่งเอาข้างล่างเซอร์ไพรส์ เอาสามตัวก่อน สามตัวพี่น้องครับพร้อมไป คันพร้อมแล้วพี่ให้ผมเนี่ยว่าพร้อม อย่าลืมนะทุกคนวันที่สิบหกอย่าลืมทำบุญเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดก่อนวันที่สิบหกมีบุญยัง อ๋อเดี๋ยวผมจะบอกบุญเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีพาพาทำผ้าป่าถวายตอน ถวายตอนอะไรนะ ตอนเข้าพรร ก่อนเข้าพรรษานะครับวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมไปถวายที่วัดหลวงปู่หนุนหลวงปู่หนุนท่านดังมากแต่ว่า อ่ะเดี๋ยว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 ค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่ามันมหัศจรรย์มาก ให้ผาป่าพี่น้อง เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปด้วยทำไมไปทำผ้าป่าแล้ววัตถุประสงค์ทำเพื่ออะไรและนู่นนี่นะครับ อ่ะ พร้อมหรือยัง อันนี้ให้สามตัวก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นล่างนะครับ สีหมานงวดนี้สีขาวนะครับสีขาวแจ่มแจ้งแสงอรุณ สีผ่านงวดนี้สีขาว ร่วมทำบุญลงศพทันไหมทันครับ เป็นเป็นโลงศพเทพนมแล้วก็มี มีบุผ้าด้านในด้วยนะครับบ่แม่นโลงศพโลงเปล่าๆเลยพี่น้องเป็นโลงศพเทพนมแล้วก็มีผ้าข้างในแล้วก็มีหมอน พร้อมแล้วอ่ะสามตัว สีหมานสีขาวนะครับ วันพรุ่งนี้ผมรำด้วยทุกคนแล้วก็ผมยังจำท่าไม่ได้แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ซ้อมนะครับ คอยสิรอดว่าฉันจะว่า ไม่ได้ซ้อมเพราะว่าแบบมันจืดฝนตกนะครับ ต่อไปจะเป็น รางวัลเลขท้ายสองตัว ต่อไปจะเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวได้กำไรแล้วค่ะกำไรสวยมากกำไรเอ่อแชร์กงมิวไหมครับกำไรกังหันไหม รอดอยู่แล้วอาจารย์เก่งสัก อุ้ยพี่น้องจังหวะขาผมก็บ่ถือคือมูเด้ผมนั่นงง <laughs> แต่ผมก็จะทำให้สุดความสามารถ ครั้งแรกของการแบบรำถวายปู่แบบเป็นการเป็นงาน ค้างเหรอ เอาค่ะ ค้างเหรอครับ ฮัลโหล เอ้า อินเทอร์เน็ตเป็นอะไรนี่ไม่จ่ายค่าเน็ตหรอ ค้างว่าอ้าว ทุกคนปกติยัง สรุปว่าค้างไหมเนี่ย ปกติยัง โอเคไปต่อ โอเคนะ อ่ะโอเค อ่ะ ทั้งใบนะครับ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปิดเวลา พี่น้องครับไผ่บท่านกระเบื้องยอนดวงจะมีเปิดอีกไหมคะอาจารย์ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มีเปิดดวงเดี๋ยว ไม่มีหรอกทุกคนโอ้โหจะให้ผมเปิดดวงทุกเดือนมันเมื่อยเด้พี่น้อง เดี๋ยวเปิดดวงเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งอีกนานอยู่ทุกคน อีกนานอยู่นะครับสำหรับเปิดดวง หล่นอยู่ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่ามีอีกนะครับก็ติดตามกันไป ติดตามกันไปนะครับสำหรับมื้อนี้แล้วผมก็ต้องขออนุญาตลำลาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนนะครับสำหรับใครที่ สะดวกหรือว่าใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ อุดรธานีขอนแก่น บึงกาฬนครพนมเนี่ย มาร่วมงานได้มานะครับเพราะว่างานพรุ่งนี้เต็มที่มากๆยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้าเกิดว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องในวันพรุ่งนี้ผมขออนุโมทนาแล้วก็ขอกราบขออภัยจริงๆ นะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ คนคนหนึ่งจะทำได้เท่าที่ผมจะทำได้ นะครับ ตอนนี้กำลังกังวลเรื่องเครื่องเสียงเครื่องเสียงจะมาติดตั้งตอนตีสองทุกคนงงบ่ งง นะครับ งง ไปก่อนสำหรับมือนี้นะครับสีหมานสีอ่าสีขาวนะครับสีหมานสีขาววันพรุ่งนี้ติดตามดูไลฟ์สดได้เลยประมาณเก้าโมงสิบเก้านาทีหรือว่าห้าโมงเก้านาที รอติดตามชมในไลฟ์สดใครที่ไม่สะดวกมาส่วนใครที่สะดวกมาอย่าลืมนะอย่าลืมเอารถ มาหลายๆคนเอารถกระบะมาแล้วอย่าลืม หาภาชนะมาไว้ใส่ไข่ด้วยเพราะว่าจะแจกไข่คนละหนึ่งแผงนะครับ แจกไม่หมดไม่เป็นไรเราจะแจกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับ สำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ เจอกันไลฟ์สดวันต่อไปเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไลฟ์สดอีกหรือเปล่าวันพรุ่งนี้ไลฟ์สด เดี๋ยวตอนเย็นก็ไลฟ์แล้วก็ตอนเย็นวันที่สิบสี่ก็ไลฟ์ตอนเย็นวันที่สิบห้าก็ไลฟ์วันที่สิบหกก็ไลฟ์เจอกัน